สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องครูดาเด้อจ้ามาจะมากินข้าวนำกันมื้อนี้ได้หลายอย่างได้ซุปหน่อไม้ต้มขาหมู ได้เนื้อแห้ง แล้วก็ทอดตูดไก่จ้ะ กินกับมะระ แตงน้อยมะเขือ ได้ผักชีนำ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ลมแห้งๆจ้ะ ที่ติบข้าวไว้มันแห้ง ลมแห้งคัก ซุปหน่อไม้ครูดามักประเภทหน่อไม้มักคัก กินยามใดก็แซ่บ มะระมันอยากแก่แล้วเนาะจ้ะเลยเอาเม็ดมันออก มื้อนี้ได้หลายอย่าง ตูดไก่ทอด มันมัน เพิ่มความอ้วน เนื้อแห้งจ้ะ แซ่บๆนำกันเด้อ ซุปหน่อไม้แซ่บๆ คนอ้วนกินหยังก็แซ่บ เนื้อแห้งก็นัวๆจ้ะ กับข้าวเหนียวแซ่บๆเข้ากัน ขาหมูเปื่อยดีหลีเลยเนี่ยพี่น้อง อื้อหือ กินหนังมันยังแซ่บขาหมู ต้มส้มจ้าเป็น เป็นขาเลย